ใครกันแน่ที่เป็นคนทำเรซูเม่ฉบับแรกของโลกขึ้นมา นี่แหละตัวต้นตอ ต้นกำเนิดของเรซูเม่เนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งสี่แปดสอง เลยค่ะ กี่ปีแล้วอะเอา สองศูนย์สองห้า ลบ หนึ่งสี่แปดสอง ให้หน่อยนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยลีโอนาร์โด ดาวินชีค่ะ คือคนแรกนะ ที่เขียนสิ่งที่มันคล้ายๆกับเรซูเม่ขึ้นมา รู้จะเขียนขึ้นมาทำไม เขาเนี่ยเขียนจดหมายถึงคนที่ชื่อว่า Duke of Milan ค่ะ เพื่อที่จะบอกว่าตัวเองอ่ะเก่งอะไรบ้าง เคยออกแบบสะพานสร้างอาวุธทำเครื่องจักรไปจนกระทั่งถึงทำงานศิลปะ เรียกง่ายๆก็คือขาย skill ตัวเองเนี่ยเพื่อให้ได้งานค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยไอไอเดียนี้ล่ะค่ะไอเรื่องการเขียนแบบสรุปคุณสมบัติของตัวเองเนี่ยก็ถูกใช้ต่อมาเรื่อยๆ โดยกลุ่มคนชนชั้นสูงทางยุโรป จนกระทั่งช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือว่าปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ บริษัทอเมริกาเนี่ยก็เริ่มเอาเรซูเม่มาใช้แบบจริงจัง เอาละนางตัวดีสร้างเรื่องแล้วตรงนี้แหละ เอาจริงใครจะไปคิดเนาะว่าไอเรซูเม่ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันจะมีต้นเรื่องมาจากลีโอนาร์โด ดาวินชี ถ้าใครอยากรู้เรื่องลับๆ เทคนิคการสมัครงานหรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับโลกการสมัครงาน อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ